สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราบริษัท เจ เอ เอส Hydraulic จำกัด วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลศรีสาทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ชื่อร้านผิวเพื่อนรอนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้ากันนะคะ
ครับ
สินค้าที่ลูกค้าเลือกซื้อนะคะ จะเป็นเครื่องซ่อมล้อแม็กนะคะ รุ่น XFJ 95 นะคะ ก็หน้าตาสินค้าจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีสดสวยงามนะคะทันสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้า ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ หนูให้พบกับพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตการใช้งานแล้วก็วิธีบำรุงรักษาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าทีนี้ เราเห็นหน้าตาเครื่องแล้ว อ่าทีนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ว่าถ้าลูกค้าหนึ่งท่านที่ว่าซื้อเครื่องไปได้อะไรมั่งอ่ามาดูครับนี่ครับก็จะมีตามนี้เลยนี่ครับ มีตามนี้เลยนี่ครับก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ดัดเข้ารูปเข้าโค้งของแต่ละแม็กแต่ละแต่ละรุ่นนะครับนี่จะเป็นอะแดปเตอร์ที่ว่าเราจะต้องไขล้ออัดล้อก็เหมือนประมาณว่าพวกเครื่องถ่วงอัดล้อเข้าไป อาจจะเป็นพวกไม้มือเนี่ยจะมีค้อน มีค้อนยางไอ้แป๊บมาขออภัยเป็นค้อนไม้ แล้วจะเป็นกุญแจแล้วก็ส่วนกุญแจตัวเนี้ย เราสามารถกรณีว่าอ่าแม็กเราสามารถประดัดขอบขอบกระทะเขาได้ขอบกระทะวงล้อที่ว่ากรณีที่ว่าเป็นล้อแม็กซิ่งอะไรพวกนี้ที่มันแตกมันดุ้งตัวนี้ตัวนี้สามารถใช้ดัดได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะมี O-ring O-ring นี้จะมี O-ring O-ring อะไรเออตัวนี้เดี๋ยว O-ring นี้ผมจะบอกอีกทีนึงจะเป็น O-ring ของปั๊มปั๊มไฮดรอลิกที่ว่า จะใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้ครับที่ว่าใช้ดัดอ่านี่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีอ่าตัวนี้เราตัวนี้เราจบแล้วอ่าแล้วมีอย่างหนึ่งคือหัวแก๊ส
ค่ะ
หัวแก๊สตัวนี้แต่หัวแก๊สตัวเนี้ย ถ้าพูดตรงๆตัวหัวแก๊สที่เขาให้มาตัวนี้จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าลูกค้าบางท่านที่ว่ามีเปลี่ยนเป็นหัวแก๊สแบบใช้ลมแล้วเอ่อแรงแก๊สมันจะจะแรงกว่ามันจะร้อนเร็วกว่าตัวนี้มันเหมือน
ค่ะ
มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตัวนี้ก็คือตัวนี้ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ชอบตัวนี้คือสามารถไปซื้อเพิ่มเติมตัวนั้นได้จะเป็นแก๊สที่ว่าใช้ลมแก๊สที่เราเป่าแม็กลนให้มันอ่อนตัวมันจะแรงกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่หน้าตาเครื่องมีอะไรบ้างอ่ะก็จะมีประมาณนี้พวกนี้ก็จะมีเป็นพวกรอยหยักอะไรเพื่อเราจะเอาปั๊มผลิต ขูดดัดขูดดัดพวกขอบล้อพวกนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นใบมีด
ค่ะ
ใบมีดตัวนี้คือที่ลูกค้าที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่โทรมาถามส่วนใหญ่ถามว่ากลึงเงาได้ไหมมันกลึงไม่ได้ครับเพราะใบมีดตัวนี้มันแค่แบบเอาไว้กลึงเก็บงานรอยเครื่องมันไม่สามารถกลึงเงาได้เพราะว่าระบบใบมีดกับระบบรอบเครื่องมันต่างกันครับมันคนละคนละรอบกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้ก็จะมีสมมติว่าตัวนี้เราเราจะเลื่อนซ้ายขวาใช่ไหมครับ เราจะเลื่อนหรือปรับอะไรเนี้ยสมมติว่าเราต้องการกลึงก็คือเราจะมีตัวนี้ตัวล็อกให้ทีนึง ล็อกกันเคลื่อนอ่าบางคนว่าไขสุดแล้วตัวนี้สามารถโยกได้ครับอ่า
ค่ะ
นี่ครับ เนี่ยไขมาให้แน่นประมาณนี้ คือตอนที่ว่าเรากลึงไม่ให้เครื่องนี้มันเลื่อน ส่วนตัวนี้ก็สมมติว่ากรณีที่ว่าเราจะดัดใช่ไหม เราจะดัดไม่ให้ตำแหน่งมันเคลื่อนแล้วก็ล็อกครับ อ่าล็อกไปเดี๋ยวตัวนี้มันก็จะไม่เคลื่อน
ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคะ
อ่าใช่ครับ แล้วตัวอ่าตัวนี้จะเป็นพวกสวิตช์
ค่ะ
สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดเครื่องอ่าเปิดเครื่อง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าปรับรอบรอบครับ อ่าสังเกตที่เครื่องนะปรับรอบมา
นี่ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ปรับรอบคือตอนที่ว่าเราเอาไปกลึงกลึงเก็บงานอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
โอเคจุดหลักๆอ่าแล้วก็จะมาด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นชุดปั๊มที่ผมบอกไปแต่ข้างต้นแล้วว่าโอลิงตัวเมื่อกี้นี่ว่าใช้ตัวไหนคือว่าใช้ตัวนี้ครับเขาสำรองมาให้เผื่ออนาคตอ่ามันมันแตกมันรั่วเขาจะให้เป็น spare มาให้ตัวนี้
ต่อ ค่ะ
ครับแล้วก็สวิตช์คันโยกตัวนี้ก็เราก็จะมาเปิดอ่าปั๊มตัวนี้ครับเปิดสวิตช์ปั๊มกรณีที่ว่าเราจะดัดอ่ากดคันโยกครับนี่ครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้ว่าเราจะใส่ไปอย่างนี้อ่าแปลว่าจะดัดใช่ไหมครับแล้วก็เอาอุปกรณ์มาใส่เพื่อเราจะเราจะดัดส่วนไหนที่ว่าล้อแม็กล้อมันคดอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเขาจะมีที่เก็บไว้ให้อ่าตรงนี้ จะเสียบเก็บไว้ให้อ่าครับ
นี่นะคะ
แต่เราไม่ใช้แล้วก็ปิด
ค่ะ
ส่วนตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาสาธิตว่าคร่าวๆสาธิตคร่าวๆว่าใช้งานยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะลองขอรอลูกค้าพอดีวันนี้อ่าได้มาอ่าเทสงานจริงที่ร้านพริ้ว ล้อเพื่อนนะครับ
ข้อล้อค่ะ
เพื่อนล้อออกเคขออภัยพูดผิดครับมาแล้วนี่ครับได้ล้อมาหนึ่งล้อ
อ๋อค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
เขาก็จะมีเนี่ยเขามีน็อตมาให้ครับ อ่าเป็นน็อตอุปกรณ์เขานะครับนี่นี่เราไว้ล็อกล้อก็เหมือนเราไขล้อปกตินี่แหละครับ ขั้นตอนก็คือเราก็มาใส่ล็อกล้อไว้ก่อนครับแต่ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง เวลาใส่ล็อกล้อครับ เราใส่สามตัวก็ได้ครับไม่เป็นต้องใส่เพราะ เขาจะให้มาสี่ตัวเราก็ใส่แค่สามก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็หาดูหาเหลี่ยมให้มันตรงกับ แนวล้อเราอ่าครับ
อันนี้ใส่น็อตลงไปที่ล้อเลยใช่ไหมคะพี่ชาย
ใช่ครับเหมือนเราล็อกล็อกล็อกล้อไว้ครับ
ก็คือเป็นการหลอกล้อนะคะ
ใช่ครับ เราล็อกคร่าวๆไว้ก่อนครับแล้วค่อยหาเอาเป็น อะแดปเตอร์ใส่ล็อกไว้ก่อนครับ นี่ครับ
นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์นะคะ
อ่าใช่ครับกันล้อมันลนครับ พอขั้นตอนนี้จะอ่าจะช้านิดนึงเพราะตอนนี้เรามาไขใส่น็อตนี่นะครับใส่ล้อ อ่าพอเราได้ล้อแน่นแล้วก็ไขตัวนี้ครับ โอ้ โคตรเยอะเลยนี่อ่า อืม
โอเค
อ่าทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะดัดตรงไหน
ค่ะ
อะไรยังไงแต่ถ้าเป็นเคสเยอะ ถ้ามันหนักมากเราต้องเขาเรียกอะไรต้องใช้แก๊สลนมันก่อนครับ ลนก่อนครับขอ เดี๋ยวขอให้ทีมงานติด แก๊สให้หน่อยครับ
นี่เดี๋ยวพี่ช่างจะลนตัวล้อให้ดูนะคะ
จองไว้นะ ถ้าไปเจอแบบประมาณจุดที่หนักๆแล้วก็ต้องใช้แก๊สลนให้มันอ่อนตัวก่อนครับ
นี่นะคะลูกค้า
ก็จะประมาณนี้ครับพอดีเราให้ช่างเขา ลองทำดูครับ
ค่ะ อันนี้เราจะใช้ความร้อนเพื่อทำให้เขาอ่อนตัวใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับเพื่อเราจะได้เอาออกหรือบางจุดที่ว่าตัวอัดมันเข้าไปแล้วก็ใช้ค้อนตัวนี้ครับตี
ค่ะ
พังไปก่อนได้ครับ
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หรือบางทีถ้าเป็นเคสหนักๆก็คือเราประมาณว่าเราแก๊สเป่าข้างนอกก่อนครับแล้วดัดข้างนอกเข้ามาก่อนแล้วค่อย ค่อยมาดัดเล็กน้อยๆให้มันที่เครื่องอีกทีครับ
ค่ะ
ลอง เดี๋ยวลองดู ลองดูครับมามาไหม
โอเค นี่นะคะ
วันนี้ถ้าเกิดเคสหนักเนี่ยเราทำข้างนอกข้างนอกก่อนดีกว่าเพราะมันเวลาเรามาเคาะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมันสะเทือนกับพวกเกี่ยวกับพวกแกนอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
นี่แบบต้องต้องทำข้างนอกก่อนอันนี้ผมสาธิตภาพให้ดู บางทีเรามาเคาะในแรงๆก็จะมีปัญหากับพวกชุดชุดแกนเขาครับ
ค่ะ
ลองดูครับ
ค่ะ
เรามาเลือกอุปกรณ์กัน เปิดปั๊มครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นการดัดล้อให้ดูนะคะ เราต้องหาอะแดปเตอร์ที่มันเข้ากันได้ใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ แต่เนี่ยมันถ้ารวมๆคือมันเคสเคสหนักจริงๆก็ต้องแบบต้องไปเอาออกไปดัดข้างนอกก่อนเพราะตรงนี้ค่อยมาดัดเล็กๆน้อยๆได้อยู่
ค่ะ
ง่ายครับ ทีไม่อยากไม่อยากไปใช้ที่แกนมากแบบนี้ คือไม่อยากไปใช้ที่แกนมาก
ค่ะ
นะ
เราใส่อะแดปเตอร์เข้าไป แบบนี้นะคะนี่ค่ะ จะเป็นการดัด ค่ะ นี่นะคะ
มันแข็งดีเราก็ต้องใช้แก๊สลนช่วยอีกครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมา
ค่ะ
ตรงนี้ไอ้ดัดนี้ต้องใจเย็นครับ
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ หนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องซ่อมล้อแม็กนะคะ ลูกค้ารุ่น XFJ 95 นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับซ่อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็กลึงขอบล้อกลึงดุมกลางล้อแม็กนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับซ่อมแซมแล้วก็ปรับแต่งล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ช่วยในการทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ เช่นการดัดล้อการตรวจสอบความสมบูรณ์ของล้อนะคะ แรงไฟฟ้านะคะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมี สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ และ สามร้อยแปดสิบ วัตต์ กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ เส้นผ่านศูนย์กลางของล้ออยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้ว ความกว้างของล้ออยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว แรงดันอยู่ที่ สิบห้า บาร์นะคะ ความเร็วรอบ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน ระดับเสียง เจ็ดสิบเก้า ดี บี นะคะ ขนาดตัวเครื่องเอ่อโดยประมาณนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย คูณ แปดร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะ ลูกค้าก็สามารถกดติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ TikTok หรือว่าหน้าเพจได้เลยนะคะ
ถ้าตรงไหนมันแข็งเกินอะไรเกินนั้นขึ้นแล้วก็เอาแก๊สลนช่วยครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเราก็มีอะแดปเตอร์เปลี่ยน อันนี้ลูกค้าก็ต้องลองกะดูว่าเราใช้ตัวไหน นี่นะคะจะเป็นการดัดล้อ อันนี้ต้องเป็นขอบนะคะ
ตัวดัดเอ่อเรียกดัดปีกขอบก็มีครับอ่าเลือกใช้ใช้ดู
ค่ะ เรามีให้ลูกค้าเลือกดัดได้เลย
แล้วแต่ลักษณะแล้วเราจะดัดเราใจนี่ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นการดันล้อขึ้นมานะคะ เป็นดัดล้อนะคะ จากคดๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะดัดให้เป็นรูปทรงนะคะ อันนี้เราก็ดัดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่ช่างจนกว่าเราจะได้รูปทรงเนาะ
ใช่ครับ ใช่กรณีถ้าเกิดมันแตกมาอะไรมันเราก็เอาไปเชื่อมก่อน คือดัดได้ที่คร่าวๆแล้วก็เอาไปเชื่อมก่อนครับ
ค่ะ
แล้วค่อยมาดัดใหม่ การดัดก็จะประมาณนี้ครับนี่ผมดัดดูให้คร่าวๆแต่ว่าการดัดจริงมันใช้เวลานานกว่านี้ครับ
ค่ะ
อย่างพวกรอยแตกนี่เราก็เอาไปเชื่อมก่อนอะไรก่อนแล้วค่อย เอามาดัดใหม่อะไรใหม่ครับทีละดัดมากไปถือมันจะฉีกเยอะครับ
ค่ะ
มันก็จะคร่าวๆเพราะการดัดล้อแต่ละล้อมันใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะ พี่ช่างเราวิธีบำรุงรักษาค่ะ
ลุงสาก็มีละมากก็แค่ดูมันเป็นพวกชุดสไลด์พวกนี้ก็เป็นเอาเป็นพวกจระบี ทาได้อะไรได้หรือว่าชโลมน้ำมันได้พวกนี้ครับเอาเป็นพวกจระบีหรือน้ำมันชโลมบางๆได้ครับเพราะเราอย่าไปชโลมเยอะเพราะเร็วเวลาเรากลึงงานทีมันหล่นลงมาเข้าในร่องเกลียวร่องอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บำรุงรักษาก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้
โอเค
โอเคก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่ช่างมากนะคะ นี่นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องซ่อมแม็กนะคะ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ เจ เก้าสิบห้า นะคะ สินค้าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะใช้สำหรับซ่อมล้อแม็กนะคะกลึงขอบล้อนะคะกลึงกลางดุมล้อแม็กเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับซ่อมแซมปรับแต่งล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานได้รวดเร็วนะคะ มีประสิทธิภาพในการดัดล้อให้ได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ
ตรงนี้มัน
ก็ตัวนี้กำลังไฟนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นะคะ แรงไฟฟ้ามี สองร้อยยี่สิบ วัตต์กับ สามร้อยแปดสิบ วัตต์ให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้ว ความกว้างของล้ออยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว แรงดัน สิบห้า บาร์ ความเร็วรอบ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน นะคะ ระดับเสียง เจ็ดสิบเก้า ดีบี น้ำหนัก ตัวเครื่องนะคะ โดยประมาณอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 เจ เอ เก้าเก้าเก้า ของเราของบริษัทของเรานะคะ มีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์คันบนคันล่างเครื่องถ่วง หรือว่าอุปกรณ์เปิดร้านปะยางอันนี้เรามีครบวงจรเลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้มีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำนะคะ ยังไงแล้ววันนี้หนูต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะคะร้านพิวเพื่อรอนะคะ บริการดัดโคดทำสีเชื่อมรอยแตกกลึงหน้าเงาซ่อมแล้วก็จำหน่ายล้อแม็กด้วยนะคะ ยังไงลูกค้าที่ผ่านอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็สามารถมาใช้บริการได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ยังไงวันนี้หนูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ไลน์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ